ในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Arena Breakout Infinite กันอีกเช่นเคย ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาไม่เคยจะรวยเลยนะครับทุกคน และ ID นี้ผมกำลังจะเจ๊ง และตอนนี้ผมก็ได้รับกุญแจผีมา 2 ดอก ซึ่งก็เป็นกุญแจทองที่สามารถเปิดที่ไหนก็ได้ และในวันนี้เราจะมาเปิดใน map ฟาร์มกัน ในสถานที่ที่ผมจะไปเปิดนั่นก็คือโมเทล ไปดูกันว่าผมจะได้สิงโตมาประดับคลังหรือเปล่า มีใครเล่นมานานแล้วเป็นเหมือนผมบ้างคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เล่นไปเจ๊งไป โอเค ไม่พูดมากแล้ว กดไลค์แล้วไปเริ่มกันเลยครับ
มันจะมีทางเข้าไอ้ตรงนั้นมา ยังไงวะ ปีนรั้วทีนึงไอ้สัตว์สองที ใครยัดระเบิดกันวะ
ขออนุญาตเปิดนะ เจ้าแรกเลย โต หกช่องว่ะ
ใช่เหรอ
เฮียสิงโตเฮียผมไม่มีกระเป๋าว่ะ
ไม่มีเหมือนกัน มีตังค์ปะ
สิงโต ไม่มีตังค์
เฮ้ยไม้เท้าโอ้โหวางอยู่โง่เลยไม้เท้าทอง
ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
กล้าเปล่าพี่ไป
เนี่ยของม่วงพี่เจน
พี่ไม่พี่แต่พี่จะเอาที่อะไรเก็บพี่ก็เก็บไปดิ
เก็บใส่กระเป๋าเองไปอ่ะเดี๋ยวค่อยไปแบ่งตอนทางออก
เออ
แล้วรีบไปอะคนมา
มีอีกเซฟหนึ่งอ่ะ
เปิดเลย
เปิดเดี๋ยว
ของข้างนอกไม่มีอะไรเลย มามามา ด้านขวา
บอกบอก
ไปไหนต่อทีนี้
บอท
ออกฝั่งนู้นก่อน ตัง 14,000 ออกได้เหรอ 18,000 อ่ะ
ไม่ได้
30,000แมปแสนอ่ะ
โอ้น่าส่งตังค์มาด้วยนะ ไปไหน
ก็ต้องออกอ่ะหาทางออก
หลังจากที่เราได้สิงโตมาแล้วครับพวกผมก็จะรีบเพ่นออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุดนะครับแล้วพวกผมจะวิ่งเลียบกำแพงใต้แมปไปเรื่อยๆนะครับไปดูกันครับว่าระหว่างทางพวกผมจะเจอคนไหม
เอาไง ต้องรีบไปนะ
ก็ออกฝั่งไหนอะนี่ไง
ระวังไปเจอตีบ้านนะ ตีที่เกิดทางโน้นนะ
อืม ต้องอยู่ที่ว่ามันจะฟาร์มลายไหน มันยังไม่มานี่วะ เฮ้ย
บอทไอ้เหี้ย
กู search อยู่ไอ้เหี้ย
เซฟไม่มีด้วยเอ๊ะ ถ้ารอบหน้าเกิดถ้าออกได้เกิดใกล้ แต่ไม่รู้มันสุ่มเปล่า ของดีจัดว่ะต้องลงทุนแล้วพี่กุญแจ
ต้องลองดูอีกรอบมันก่อน
แม่งมันมีกุญแจฟรีในเว็บอะไปรับยังไง
ยังไม่ได้
เป็นคนพี่ถังหน้าพี่ถัง
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้โหเหี้ยผมตาย
อุ้ยโอ้ผมตาย
มันอยู่ในพุ่มไอ้เหี้ย
มันตายหนึ่งมันตายหนึ่ง กล้าหนี
ใจเย็นพี่ หนีไม่ได้
ตายระเบิดตาย
ใช่เหรอ
เออเฟิร์สตายเฟิร์สโดนระเบิด
เราระเบิดตายไป
และในตอนนี้แนวหน้าของผมได้ตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอผมเห็นท่าไม่ดีผมก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีออกมาแล้วก็อ้อมไปให้ได้ไกลที่สุดและอีกอย่างผมไม่มีเซฟที่จะเก็บสิงโตไว้ในตัวด้วยคิดได้อย่างเดียวตอนนี้วิ่งไปให้ถึงทางออกให้ได้เร็วที่สุด
เราต้องวิ่งกลาง
แม่งแอบอยู่ตรงพุ่ม
กลางซ้ายซ้ายอีก
ไอ้กระป๋องฟ้าเอ้ย เต็มข้อไปเลย เติมเลือด
ของในกระเป๋าของในกระเป๋าเยอะไหม เยอะ
ไม่ได้ครับผม
ไม้เท้ายอดทองกับบองยอดเพชร
และในตอนนี้ยาของผมค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วนะครับ ผมก็เลือกตัดสินใจไม่ผ่าตัดแล้วกินแก้ปวดแล้วก็วิ่งต่อไป แล้วก็ดันมาเจอบอทอีกแล้วครับ ทำให้แผลผมดำขึ้นมาอีก2จุด
ไอ้เหี้ยมันเห็นพวกเราฟาร์ม
เฮ้ยบอดหน้าง่ายนะ
มันดูอยู่
โอ้ยพี่ ตามแผล
เสียงย่า ไปเลย ไอ้เหี้ยเตเบิลนี่ก็วงไม่เอาไม่เอา ซับ ท็อปของ อยู่ตอนเนี้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮีย แม่ง
แม่งขึ้นอย่างช้า
โอ้ย เฮ้ย
มาเยอะจังวะ
ไม่รู้เฮ้ย
ไอ้ถ้าวิ่งตัดทุ่งอะ แต่เฟิร์สได้ปุ๊บแต่เฟิร์สไปแล้วเห็นรับของยัง
อะไรนะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยจะตาย
ไปรับอีก รับของยัง รับของในเว็บอะ
บอทยิงจะตาย
50,000เลยเหรอ
เหี้ยไม่มียาแล้ว
กินเองแล้ววิ่ง
กินอยู่นี่
ฟันวิ่งเลย
ไม่งั้นถ้าจะลงก็ต้องพกเงิน
เหี้ยเจอบอท
แม่งนี่ดักไงวะ
แม่งมากี่ตัววะเนี่ย
อ๋อมันรอดักหลังเนิน
บอทแม่งมาอย่างเยอะ โอ้เลือดเหลือ60
เฮ้ยมันยิงทีเคได้ไงวะ
เออ ผม report ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่หลังพุ่ม โหเหี้ยนี่ดึงระเบิดลอยเวน ไอตัวริมกำแพงอะ
report ไปก่อน
โอ้โหยิงทะลุพุ่มเนี่ยเหี้ยมันยังไม่เห็นทีเคเลยนะเว้ย
เออ
ทีเคแม่งโดนยิงหลังพุ่ม
ผมวิถามผม มุมกล้องผมเห็นเนี่ยมันยิงพิธานตายอ่ะ
ใช่
เลยแล้วมันหันมายิงเข้าหมอก ผมอะ
โอ้ยเหี้ยนี่ดึงระเบิดรอหูเรายังอยู่กันนู่นอยู่เลยอะ ท้ายรถท้ายรถ ไถอะ ผมนอนอยู่ท้ายรถไถอะ
มันรู้ดีเหรอ
โอ้โหเหี้ย
อะไร
โดนลูกซองบอทเม็ดเดียวตายสัตว์
อ้าว
วิ่งมาเลือดเหลือ30กว่าแล้ว โคตรเหี้ยเลย ไม่ยา
สิงโตเป็นเหตุครับ
นั่นแหละครับหลังจากนั้นน้องสิงโตก็ได้จากผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิ่งหนีคนมาแต่สุดท้ายมาเจอบอทยิงตายแบบนี้ก็รู้สึกโอ้โหโคตรฟักมากเลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน